ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้แอดจะเอาเอาลงเป็น สิบหน่วยล่างเนาะค่ะ ชุดที่มันเดินเนาะค่ะพี่น้องที่ประกบคู่กันได้เนาะ นะคะ แล้วก็แอดจะเอาชุดเก่ามาลงให้นำว่า แอดเฮ็ดเทียบไว้อยู่แอดบ่ได้วางแต่ทีเดียวจริงๆแล้วแอดชอบสูตรมื้อนี้มาก แต่มันหลุดแอดเคยเว้าว่าหลุดปุ๊บเอาออกปั๊บเนาะแอดก็เลยรักษาวาจาเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะค่ะมันบ่แม่น อ่ามันต้องให้ดูทางเดินเลขไปนำกัน อย่างน้อยๆต้องหลุดสักก่อนจักสองงวด คือเส้นทางมันขาดแล้วจังเอาออกเนาะค่ะ แอดว่าแอดจะตัดสินใจใหม่เนาะค่ะ สูตรเก่าเดินรั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ หลักสิบ สูตรนี้จริงๆแล้วแอดมัก มันเดินมาหลายงวดอยู่เด้ค่ะลาวพัฒนามันเดินแล้ว มันหลุดง่ายอยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่แอดคือเอาหลายตัวแท้ อ่าแอดเอาสูตรสี่ตัวมาประกบสามตัวเพราะว่าสามตัวนี่มันหลุดง่าย นะคะ สูตรสี่ตัวสามตัวมีเนาะค่ะ อ่าแอดพยายามหาตัวมันจะเข่าตัวพี่น้องแต่ว่ามันก็ไม่เข้ามันขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยเนาะค่ะ มันเป็นน้ำดวงแอดนี่ล่ะ แล้วก็สูตรเก้าสูตรนี่มันเต็มเนาะค่ะพี่น้อง มือนี่มันเดินอยู่ที่ห้าหลักสิบล่าง เนาะค่ะ สองสูตรนี่ค่ะพี่น้อง มันชนกันอยู่ที่หาสูตรรุ่นเก่านี่ถ้าชนกันนี่แมนโลดเด้ค่ะพี่น้องนะคะ สูตรเก่าๆที่แอดใส่มา มันก็เพิ่งจะรุดไปงวดเดียวเนาะค่ะมันก็เดินมายาวๆพวกนี้ค่ะพี่น้องผู้ที่ตามแอดก็จะเห็นอยู่เนาะ นะคะทั้งสองสูตรเลยเนาะค่ะ เดินมาเทียบกันมาเนาะค่ะ อ่าสำหรับงวดนี้แอดเอาลงเลยเนาะค่ะเอาลงเลย แอดเปลี่ยนใบแล้วนะคะ มื้อนี้ชนกันอยู่ที่ห้า นะคะมาฮอดเก่าพุ่นละเนาะพี่น้องบนเด่นบนเลยเอ่อเบิ่งเว้าเป็นหยังพุ่นอ่ามันเป็นเลขบนเก่าเนาะค่ะ ชนกันที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องเรื่องศูนย์ว่าสิว่าศูนย์กับมา พันแซ่ไปใส่เก่าซะเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แล้วก็ใบนี้ที่มันเต็มนี่แอดขัดมาใส่ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเป็นใบนี้เด้อค่ะแอดเขียนไว้อยู่ดอกว่า อ่าสูตรเก่าเนาะค่ะ แอดเขียนไว้อยู่พี่น้องค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นใบนี้ ที่แท่นแท่นใบที่มันเต็มนะคะ แท่นใบที่มันเต็ม โทรศัพท์กับกล้องบ่ดีขากล้องบ่ดีพี่น้องบางท่านว่าจับตั้งดีๆเนี่ยมันตั้งบ่อยู่นะคะ อ่าขากล้องมันบ่มีคุณภาพมันจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮาช่องเฮายังบ่ทันได้ผ่านรายได้อิหยังนำเพิ่นเนาะค่ะอ่าเฮาก็เว้าตรงๆก็เฮาบ่ทันได้มีงบประมาณไปจัดการอ่าอุปกรณ์ของเฮาเนาะค่ะก็รอก่อนเนาะค่ะพี่น้องคนเฮามันมันบ่คือกันเนาะค่ะ อ่ารอก่อนแอดสัญญาว่าแอดจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ อันนี้วันที่เฮาพร้อมความพร้อมของคนก็บ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ เฮาพอเพียงพอดีพอใจกับสิ่งที่เจ้าของมีแล้วเฮาก็บ่ทุกข์เนาะค่ะ อ่ากระตือรือร้นให้เป็นหยังก็บ่เป็นดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าโชคชะตาของเรามันทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะค่ะ สิ่งเดียวอ่าสิ่งเดียวที่เฮาต้องควรยึดคือความดีความถูกต้องเนาะค่ะ อ่าสิ่งหมู่นี้มันเป็น อ่าอุปกรณ์เสริมนี่ก็ ถ้าถึงเวลามันก็จะมีอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่แต่พี่น้องบ่เซาติดตามว่าแต่แนวทางยังเดินอยู่เนาะค่ะ อ่าขอให้แนวทางยังเดินต่อเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับอ่าสูตรที่แอดเอามาแทนกันนะคะ ใบนี้แอดจะขออนุญาตเอาออกแอดเขียนไว้อยู่ตรงหัวมุมอยู่ว่า แทนอ่าสูตรเก่าบ่แม่นแทนค่ะสูตรเก่าเนาะค่ะ สูตรเก่า ค่ะหลักสิบ ล่างรอบต่อไปเนาะค่ะสูตรเก่าชนกันอยู่ที่เก้าทั้งสองสูตรนะคะพี่น้อง ชนกันอยู่ที่เก้าทั้งสองสูตร พี่น้องเบิ่งเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะ เบิ่งเอาเป็นแนวทาง อ่าอันนี้คือชุดเก่าเนาะค่ะ ชุดเก่าที่แอดเฮ็ดเทียบไว้ที่มันยังเดินอยู่แอดก็เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งล่ะคันเบิ่งมื้อนี้ค่ะเข้ามื้อนี้ถ้าเบิ่งแอดจะเอาเดินต่อเด้อค่ะเว้ากับเจ้าของอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เว้ากับเจ้าของอยู่ว่าถ้าเข้าจะเดินต่อเลยเนาะค่ะ เฮ็ดเทียบไว้อยู่กับพอดีกับเข้าให้เห็นเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ สำหรับอ่าสองใบที่แอดจะเอาลงนี่เป็นอันนึงเป็นหลักสิบอันนึงเป็นหลักหน่วยที่มันประกบกันเข้ามื้อนี้นะคะ แล้วหลักสิบมันชนกันบ่ค่ะเดี๋ยวแอดเอาลงเบิ่งนะคะ นี่คือหลักสิบ ล่างของวันจันทร์นี่เนาะค่ะ เอาพี่น้องพี่น้องจับคมก็แอดอีกนะคะพี่น้องจับคมกว่า แอดจะพยายามคิดค้นสูตรแล้วเอามาลงให้พี่น้องเลือกเอาเนาะพี่น้องบอกแอดวางสั่นเนาะค่ะ แอดก็จะเฮ็ดตามเลยเนาะค่ะ แอดจะเอาสูตรลงให้พี่น้องเปรียบเทียบเอาแอดจะไปคิดค้นสูตรดึงออกมาตอนนี้เทียบชนไว้กะมีหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่แอดว่าในเขาไปเบิ่งว่า สูตรใดเดินแน่นะคะ ก็ต้องแกะทิ้งไว้ให้เบิ่งการเดินของเนี่ยทางเดินเลขก่อนแอดก็เบิ่งคือกันนะคะแอดก็เบิ่งทางเดินคือกันว่าอ่าเดินไปลักษณะจังซี่นะคะ บางครั้งบวกจนเบอร์เนาะค่ะจริงๆแล้วค่าของมันก็คืออยู่ค่าของตัวเก่าเพียงแต่เราไปเปลี่ยนตำแหน่งตั้งตรงหลักร้อยอ่ะบางตั้งสี่ตัวหรือสิตั้งสามตัวบนสองตัวล่างจังซี่ลักษณะการตั้งมันเฮ็ดให้แอดงงในบางครั้งบางครั้งก็ ก็บ่ได้เบิ่งรายละเอียดอีหลีเนาะค่ะพี่น้องหลายสูตรที่มันใช้รหัสตัวเดียวกันแล้วมันออกมามันเฮ็ดให้เจ้าของอ่างงในบางครั้งเนาะค่ะ มันมันลักษณะของมันจะเป็นจังซั่นนะคะ ค่ะพี่น้องแคปเอาเราได้เนาะ อ่าหลักสิบล่างรอบต่อไปมันจะชนกันอยู่ที่ หกสองตัวเก้าสองตัวแล้วก็เจ็ดสองตัวสามอีกสองตัวพี่น้องอ่าไปเทียบชนกับอีกหลายๆเซียนอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเด้อค่ะ อ่าแอดจะไปคัดเบิ่งอยู่ดอกค่ะว่ามันมีสูตรใดที่มันเดินแล้วสี่หามือเอาลงมาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องส่วนจับให้พี่น้องจับเอาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องบอกแอดว่าจังซั่นเนาะค่ะ แอดจะเอาลงมาให้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่เพิ่นมาอ่า อ่าต่อว่าหรือว่าอ่าแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะบ่แม่นต่อว่าเนาะ อ่า กาดแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ แอดต้องการเอาลงให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเลือกเอาเนาะนะคะเอาเอาตามนั้นเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดไปคัดเบิ่งในช่องอีกก่อนว่าแอดมื้อนี้แอดฟันบ่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งหลานน้อยเข้าโรงพยาบาลพี่น้อง น้องกัปตันเข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะ อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยที่มันจับคู่กันได้วันนี้ ชุดนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งนำก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือสูตรหลักสิบอันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อที่แกะออกมาใหม่พี่น้อง นะคะดีอยู่เดินให้ออกมามือแรก ขึ้นเวทีมือแรกรุดเลยก็มีเนาะค่ะเฮ็ดแล้วได้สามหกเจ็ดไปเบิ่งพี่น้องแอดบวกถือบ่นะคะ ตั้งจังสี่เลยค่ะพี่น้องเอาหลักหมื่นบวกกันสองครั้งเนาะค่ะ ได้เท่าใดบวกห้าบวกสามบวกหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง หลักหมื่นก็คือสี่ สี่บวกกันสองครั้งสี่สองครั้งสี่สองเป็นแปด แปดบวกห้าคงที่ได้สิบสาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด ที่มาของสามหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือหลักสิบเนาะค่ะ ชนกับอ่าชุดเก่าก็คือชนหกชนเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ชนทุกที่หกกับเจ็ดนะคะ ค่ะแล้วก็หลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยล่าง นะคะเดินมาซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเดินมาจังสี่เนาะค่ะ หมวดก้อนนั่นก็เขาสี่แปดอยู่แต่ว่าเฮาไปจับหลายสูตรชนกันมันเลยเฮ็ดให้ อ่าภาพมันเปลี่ยนไปเนาะค่ะพี่น้องถ้าประกบกันจังสี่พี่น้องก็จะจับง่ายนำแอดก็บ่รู้ว่ามันจะเดินอยู่สูตรใดเนาะค่ะ สูตรนี้ได้สี่เก้าแปดหลักหน่วยล่างไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิธีคิดวิธีทำค่อนข้างจะเยอะ ค่ะหลักแสนบวกกันสามครั้งหลักแสนคือสาม สาม สามเป็นเก้า หลักหมื่นสองครั้งก็คือสี่ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สอง แปด แปดกับเก้าบวกกันได้สิบเจ็ด หลักพันบวกกันสองครั้งห้า สอง สิบเท่ากับศูนย์นะคะ อันนั้นได้เจ็ดมาแล้วเนาะค่ะเก้า สอง สิบแปดเนาะค่ะ นะคะ อ่าฟังแอดวาเนาะค่ะ สาม สามเป็นเก้า สี่ สอง แปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่ได้สิบสี่นะคะ สี่บวก ห้าคงที่ได้เก้า เก้าบวกเก้าคงที่ได้สิบแปด เก้า สอง สิบแปดเอาแต่แปดเนาะค่ะ ที่มาของสี่เก้าแปด พี่น้องงงบ่ นะคะบ่งงดอกป้องก็แอดอีกเนาะค่ะพี่น้องป้องก็แอดอีก สาม สามเป็นเก้า สี่ สอง แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเก้า เก้า สอง สิบแปดถูกต้องค่ะ สี่เก้าแปดพี่น้อง เทียบเลยบัดที่นี้เนาะค่ะ แคปเอาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดินจับคู่ได้นะคะ เดินจับคู่ได้ หรือบางที่แอดจะเฮ็ดเป็นจูอ่า ไปถอดออกมานะว่าเป็นเฮ็ดเพราะว่ามันมีให้เลือกอยู่แล้วในช่อง ไปถอดออกมาว่าสูตรใดที่มันประกบคู่กันเขาเอาอย่างละใบดีบ่พี่น้องเฮ็ดเป็นชุด <laughs> ให้พี่น้องเลือกเอานะคะแอดจะตั้งชื่อชุดเอาจั่งซี้ให้พี่น้องถามหาชุดนี้ชุดนั่นจั่งซี้ดีบ่พี่น้องคอมเมนต์ไว้มวลๆเป็นการแสดงคิดความคิดเห็นร่วมกันเนาะค่ะแสดงความคิดเห็นร่วมกันว่าคือบ่ดีบ่นะคะเอาตามนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ